พี่หน่อย
เดี๋ยวครับผมมงใจเกียรติชัยวัฒน์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
นะ แอดสามทีเค
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอบุญฤทธิ์
มีใครเป็นกู้เป้าซ้อมแล้วมั้ง
พี่ๆเพื่อนนั้น
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ 16ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ55
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินเตะขา
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรเก้าล้านเนาะ เคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยและศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยังเขามวยสไตล์อะไรอะ
ดูแล้ว มีแข้งซ้ายเดินแทงครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนยังไงดี
ตามเกมมาไปเรื่อย
ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรค่อยแก้ไขอุ้ยก็ไปดีเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนมา
ๆต่อยอ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
ใครอะเจ้า
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน้อง
ชนะน็อกคะแนนหรือน็อกเลยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
น้องครับ งั้นต่อยเวทร้อยเวทเนี่ย
113เนี่ยเหรอวันนี้ก็113เนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ขาดครับ
มาขันนิดนึงสบายสบาย
ครับ
ร่างกายเป็นนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาใครเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณ3-4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ประมาณ70
คนจังหวัด
ศรีสะเกษ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ผมด้วยนะครับเต็มที่ครับ
วันนี้เต็มที่นะปวดหัวคู่แรกช่องทูเลยขอโชคดีบังครับ
ครับ